สวัสดีครับผมเพชรเสียบสจรวนครับ
ไฟเราซ้อมมากี่วันครับ
ประมาณเดือนกว่า
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
สจรวน
ก็อยู่ที่จังหวัด
ศรีเกียรติครับ
ก็ที่เดิมเลยใครเป็นคู่เป้าซ้อมไฟนี้
ครับ ก็มีเพชรรุ่งเรืองเพชรนำโชคเพชรกิติ
กับเพื่อนพี่ๆในน้องในค่ายเยอะเนาะตอนนี้เราอายุ
เยอะ ยี่สิบสามครับ
สูงเท่าไหร่
เราสิบเจ็ดครับ
น้ำหนักปล่อยๆมวยสไตล์อะไรครับ
โอซีครับ บูรุดันครับ
วันนี้จะต้องมาเจอศักดิ์เล็กนะ
ครับ
ไม่เคยต่อยกันด้วย
ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลยศึกษาเกมมาต่อยเขายัง
ครับ ก็ศึกษามาบ้างครับ
เขามวยสไตล์
มวยเข่าครบเครื่องครับ
วันนี้มาเจอเขาวางเกมวางแผนไงดี
ก็เรื่อยๆตามสไตล์ครับ
อ่าล่าสุดต่อยไปที่
ต่อยที่บัลลุมพินีครับ
เป็นไงมั่ง
ก็ชนะคะแนนมา
ชนะกันมาวันนั้นสามยกเนาะเวทเท่าไหร่
ครับ ร้อยยี่สิบห้า
เวทนี้เลยแล้วห้ายกอะที่ต่อยไว้
ก็ร้อยสี่ร้อยยี่สิบห้าพอดีครับ
อืมต่อยไว้ที่
ต่อยไว้สัญจรครับที่อุบลครับ
เป็นไงบ้าง
ก็ชนะ
ชนะเหมือนกันอันนั้นช่างต่อยเหมือนกันเนาะเวทเท่าไหร่วันนั้นที่
ครับ ร้อยยี่สิบห้า
ร้อยยี่สิบห้าวันนี้ร้อยยี่สิบห้าเมื่อเช้ามาเป็นไงน้ำหนักเกินหรือขาด
ครับ มามาพอดีครับ
พอดีผ่านเรียบร้อยเลยร่างกายไฟนี้
เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้ก็พร้อมเอาชนะใครเหมือนเดิม
ครับผม
คุมมากี่กิโล
ประมาณหกหกเจ็ดกิโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
แปดสิบแปดสิบครับ
คนจังหวัด
อุบลครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
ครับวันนี้ช่วยเชียร์เป็นกำลังใจให้ผมนะครับเพชรแสนแสบปัจจุบันครับเต็มที่แน่นอนครับ
อ่ะคู่เอกช่องห้านะขอโชคดีก่อนครับ
ครับผม ครับ